นโพ
ใหญ่ๆแล้วน้องๆค่อยพูด
รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา
แล้วก็เพื่อนๆก็พูดตามหลังดีไหม
และเจริญพรคณะครูทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ไม่ ไม่ใช่
ชาวขาวเหลือง
ตั้งแต่ละวันนะเอาเวลาให้เขาได้พูด 3-4 นาทีเลย
กับผมสามเณรทรัพย์ทวีกล้าหาญชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จะมารายงานสาระเกร็ดความรู้
แต่ว่าให้ท่านประธานพูดก่อนเพื่อ ให้เขาแสดงออกเพราะว่าตัวผมประกล้าศแสดง
เกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้านช่วยต้านโควิด -19
คือตั้ง ให้ท่านเป็นท่านประธานก็เป็นแค่ประธานเฉยๆ
ในปัจจุบันได้มีการรักษาวิจัย
แต่หลักเขาพูด
ต่อต้านสมุนไพรไทยจนเป็นการยอมรับกันอย่างกว้างขวาง
แสดงว่าแอบ ว่า นะ
ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 สมุนไพรไทยนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถใช้บรรเทาอาการเบื้องต้น
มาเที่ยวดูเกมนะมาหาเที่ยวบอก
ของไข้หวัดได้ ซึ่งนายธีระ
ลืม
เชื้
เอาวันจันทร์เจอกัน
อประทุม
จริงๆ
แพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำบริษัท
เอาวันศุกร์นี่เบา ยามเช้าก่อน จะให้เขาเฮ็ดเวียก
ผลิต ภัณฑ์
ให้เขาบอกความ
ขออภัยครับ
พอเป็นวันที่ทำงานทั้งวัน
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดไทยเฮิร์บ
เขาจะมีเวลาให้เขาได้บอกทั้งหมดเลย เราเวลาได้ที่เจ้าก็จัดการ
บริษัทร่วมทุนขององค์การ
โอ้หัวพวก
เทเกษม ชักกรรม กล่าวว่าสมุนไพรไทยนั้น
คู่นาง
เป็นจุด
คู่สา
แข็งของประเทศไทยมีการใช้กันมาอย่างยาวนาน
ไปนอนในมุ้งอะไร
และเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
แต่ที่บอก มันกับแม่มุมนึง
ไทยเฮิร์บจึงขอแนะนำสมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นประโยชน์
ไทยบ้านเขาไม่เห็นไป
และแนะนำใช้
มันเกี่ยวกันอย่างกับปากไฟ
5 ชนิดดังต่อไปนี้
โอ้ยังไงแดงใส่เจ้าของอ่ะ
1. ฟ้าทะลายโจร มีการศึกษาวิจัยกันอย่างแพร่หลาย
คนแห้งถ่ายรูปนั่นบ่อาย
ทั้งจีน สิงคโปร์ รวมถึงประเทศไทย
ผู้
และได้มีการนำเสนอผ่านสื่ออย่างต่อเนื่อง
เรียน คู่หัวบา
โดยงานวิจัยที่ได้รับการรับรองแล้วพบว่ากลไกต้านไวรัสของฟ้าทะลายโจรป้องกัน
นางไม่นี่ รู้สึกคู่ก็
ไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์
ที่ร้านก็คือในบาทมันเป็นอย่างไร
ลดการแบ่งตัวไวรัสภายในเซลล์
เนี่ยบ่เห็นคือกัน
ภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับรวมถึง ลดอาหารการอักเสบที่ปอดจากการติดเชื้อไวรัส 2. ขิง ซึ่งมี รสเผ็ดร้อนมีคุณสมบัติอุ่น พบฤทธิ์ต้านทานไวรัสไข้หวัดใหญ่ โดยทั่วไปแล้วมักนำมากินแก้หวัด ซึ่งขิงนั้นมีสารอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบอยู่มากมาย เช่น จิงเจเลียส โซเคิล และพาราดอก 3. มะขาม เป็นยาแก้ไอและละลายเสมหะโดยพื้นบ้าน ใช้รักษาหลอดลมอักเสบ หวัด โรคปอด หอบหืด ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยสารสำคัญในมะขาม
ไปโหลดย่างโหลด
สามารถจับกับโปรตีนของไวรัสโควิด-19
ย่างโหลด
และตัวปรับ ACE2 ซึ่งมีบทบาทของผ่านเข้าเซลล์ปอด
อย่าไปกวนอ้ายเด้อเนาะหนูอย่าไปกวนอ้ายอ้ายนอนอยู่
และยังเข้าจับการเชื้อ ในหลายตำแหน่งที่มีผลต่อการขยับ
ที่มาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
การสร้างและการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสได้ 4. ขมิ้นชัน จากการศึกษาในหลอดทดลองพบว่ามีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อไวรัสหวัดไข้ใหญ่ สายพันธุ์ A ในการป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าเซลล์ ยับยั้งการแบ่งตัวเองของไวรัส และช่วยยับยั้งการ หลั่งสารอักเสบ ทั้งนี้จากการจำลองภาพสามมิติในคอมพบ
ไปนั่ง
นั่งอาจารย์
ว่า สารสำคัญของขมิ้น ในสามารถแย่งกับ
อาจารย์คือบ่เห็นหยังวะ
ตำแหน่งของไวรัส
อ๋อนั่นดิ
โค
เห็นมีกล่องนำมั้ย
วิด -19 ที่มีผลยับยั้งการแบ่งของไวรัสได้
บ่มีเว้ย
5. กระเทียม มีฤทธิ์ต่อระบบภูมิคุ้มกัน สารในกระเทียมมีฤทธิ์การอักเสบ ป้องกัน การหลั่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาว และช่วยเพิ่ม แอนติบอดี ชนิดซึ่งเป็นด้านแรกของภูมิคุ้มกันในร่างกาย โดยพบมากที่ระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร ตามเยื่อ
อ๋อคือ
เหมือกต่างๆ และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของ ไวรัสจากการจำลอง ภาพสามมิติในคอมพบว่าสารสำคัญ พบสามารถแย่งกับตำแหน่งที่ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสโควิด-19 ได้ โดยปัจจุบันมีการ ทำวิจัยและ ต่อยอดสมุนไพรไทยโดยใช้แปรรูปสมุนไพรไทยมาเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ชนิดแคปซูล ใผมเพื่อการเข้าถึงที่ง่าย พกพาสะดวกและง่ายต่อการรับประทาน มีวางจำหน่ายตามร้านขายยา โมเดิร์นเคส และโรงพยาบาลชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วไปแล้ว การประชาสัมพันธ์ข่าวสารและสาระความรู้เสียงตามสายของโรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เย้